แม่บอกแล้วใช่ไหมว่า เหมือนกับให้เลือกดีๆให้แบบ
ครับผม
ผู้ชายอ่ะถ้าแบบถ้าจะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะชีวิตเราต้องดีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบปฏิเสธความหวังดีของแม่
ครับ อืม
ก็ปิดกั้นครอบครัวเลยแล้วก็ดึงเขาอะค่ะคือแบบเดี๋ยวหนูจะกลับมาหาแม่ในวันที่หนูดีขึ้นหนูกอดชุดทำงานร้องไห้ทุกวันทุกวันทุกวันข้าวก็ไม่กินจนแบบเนี่ยเห็นหนูว่าแย่ลงแย่ลงแล้วแบบ
ครับ
เฮ้ย ในเมื่อเราแม่งไม่มีค่าอะไรเลยปะ โดดเถอะ
มึงกูบอกแล้วนะไปเอาทำไมเนี่ยอาชญากรหมายเลขหนึ่งภาคกลางเลยนะ เราแล้วคิดไปแบบ เนี่ยก็คุณไม่ให้โอกาสผมไงในเนี่ยเมื่อในเมื่อผมเนี่ยทำความดีเป็นคนดีแล้วเนี่ยทำไมมันยากจังวะ
อืม อืม ครับ
อยากจะหันกลับไปคุยกับเขานะแต่คือแบบเราก็นอนฟังต่อ แล้วทีเนี้ยพี่จ๋าก็เลยพูดแบบ แล้วมึงจะให้กูทำไงถ้ากูคิดว่ากูเลือกเขาแล้วชีวิตกูเป็นอย่างเงี้ยกูก็ไม่เลือกแต่แรกแล้วมึงจะให้กูปล่อยเขาไปยังไง
เห็นมีเหตุการณ์ว่าอะไรอ่ะ เห็นอะไรนะ มีเด็กสกอยโดน โดน โดนรวบตัวโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเขานึกว่าเป็นแฟนของเอ็ม
<laughs> ใช่
เล่า เล่า
<laughs>
อันเนี้ย อันนี้อยากให้นำเสนอหน่อยคือมัน
อ่า
มันมีความระทึก แต่มันมีความตลกอยู่ในเรื่องเนี้ย
อ่า <clears throat>
เรื่อง เรื่องวันที่วันที่
อ่าใช่
เอ่อ รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะมาชาร์จเอ็มใช่ไหมเออ
ก็ก็ ใช่ครับใช่จะมาชาร์จผม
นิดนึง นิดนึงก่อน นิดนึง
ตำรวจอะไรเขาจะชาร์จผมใช่ไหมครับเขาก็ไล่ผมสักพัก
อืม
มีท่านตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยเขาจับมือจ๋าแล้วก็บอกว่าลูกบอกบอกจ๋าว่าหนูไป
อืม วันนั้นจ๋าแต่งตัวยังไง
อ่า
ใส่ชุดทำงานค่ะใส่
ชุดทำงานเลย
ใส่
สูท
ยูนิฟอร์มเลย
สูทใส่อะไร
ใช่ค่ะ
อืมยูนิฟอร์มของ
ไปใช
ของ ข่องโชว์รูม
ใช่
ใช่
เลย
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็เดินจับมือจ๋าไปบอกเร็วไปลูกอ่าเขากำลังจับยาเสพติดกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงจ๋าเดินไปส่งที่คอนโด
เป็นห่วงจ๋า อ่าเหมือนเป็นพลเมืองดี
หนูหนูยืนช็อกอยู่กลางถนนแล้วหนูก้าวขาไม่ออกเพราะหนูเห็นว่าเขาโดนจับแล้วโดนยิงอยู่
เดี๋ยวไม่ไม่ อืม อืมโดนยิงด้วย
หนูบอกอ้าวพี่เอ็มใช่แล้วหนูก็ยืนแบบ
ใช่
ค้างอยู่กลางถนน
คือช็อกอ่ะอืม
ใช่ค่ะแล้วพี่ตำรวจก็เดินมาแบบหนูข้ามไปลูกเขาจับยาเสพติดกันเดี๋ยวโดนลูกหลงอะไรเงี้ยเขาก็
ใช่
อืม
วิ่งพาหนูข้ามไปฝั่งโน้น
แต่เราก็ช็อกอยู่ เราก็ไม่ได้บอกว่าหนูเนี่ยแฟนเขาหนู
คือหนูพูด
ไม่หรอก
ไม่บอกพูดไม่ออกช็อก
อะไรไม่ออกคือแบบมือหนูก็แข็งทุกสิ่งทุกอย่างคือช็อกแบบ
ใช่
ครับ
ช็อต
อืม
แล้วสักพักก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งสวนออกมา
อ่าฮะ
สวนหน่วงไฟบอกอีนี่นะจับมันจับมัน
เป็นแบบว่าผู้หญิงที่ใส่กางเกงขาสั้น
ไม่ใช่แล้ว แล้วเขามั่นใจยังไงอะ ทำไมผู้หญิงคนนี้เขาลักษณะยังไงเขา
ไม่รู้
เขาถึงมองว่าเป็น
คือใส่เสื้อสายเดี่ยวกางเกงขาสั้น
ที่หนูได้ยินนะคะบอกจับมันเลยจับมันเลยเมียมันเมียมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะตำรวจจับมาจับขึ้นมารถนี่แหละเมียมันเมียมันแล้วก็ไม่ใช่หนูไม่ใช่แล้วก็จับขึ้นมาบนรถกับผมอ่ะผมว่าเอ้าไอ้นี่ใครวะเนี่ยคือแบบเนี่ยเขาก็แล้วเขาก็ถีบอยู่บนรถลั่นแบบแล้วพี่ตำรวจก็นั่งข้างข้างล่างกับผมอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าจะจะมึงมานี่เออแล้วก็ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่เมียผมว่าอะไรวะไม่จะดังนี่แล้วบอกอย่าดังนี่จะลั่นหน่อย
เออ
แล้วทีนี้ตำรวจอีกชุดนึงอ่ะ <laughs> เขาก็มาสกัดจับตรงตรงเวียนปรมา
เออ
เออคือแบบว่าเฮ้ยทำไมมีอะไรกันทำไมมีเสียงปืนยิงกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาใบให้ดู
อืมๆ ครับ
อ๋อนี่เป็นนอกเครื่องแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
ก็ผู้หญิงคนนี้ผมไปลงตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้สุดท้ายเขาไม่ใช่หนูไม่ใช่เมียมันอะไรกันไม่รู้สุดท้ายเขาจับจ่าไปไปอ่าไปส่งที่คอนโด
ใช่
สุดท้ายก็เหมือนแบบไปตรวจสอบไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี two way matte contour powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
เนี่ยนะจุดพลิกชีวิตเลยเนี่ยกับเหตุการณ์นี้
ใช่ครับอันเนี้ยใช่ครับ
เกิดอะไรขึ้นนะน้องจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยว่าถึงขนาดว่าแบบ
ออกจากงานเนาะ
ออกจากงานเลย
ใช่ค่ะก็ตกงานเลยวันเดียวคืนเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย
พลิกเลย
เราก็เหมือนอยู่ในอยู่ในห้วงของเขาอะค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันก็ธรรมดาค่ะมันต้องถูกตรวจสอบอยู่แล้ว
คือสามีภรรยา
สามี
เรามี
กัน
ภรรยากัน
ภรรยาใช่
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ จนแบบว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหางานทำใหม่ก็ได้แต่นะตอนนั้นไปสมัครงานก็ไม่มีคนรับเลย ใช้ใช้ชีวิตกันจนแบบว่า มันหมดแล้วมันไม่มีแล้วแล้วทีเนี้ยก็
อืม
แย่แล้วเรื่องความรู้สึกหนูก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
โอ
หนูกอดชุดทำงานร้องไห้
้
อืม
ทุกวัน
ผมผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็นซึมเศร้าแต่ผมมาเห็นเห็นเขากอดชุดทำงานนะครับชุดฟอร์มอ่ะแล้วก็ร้องไห้ผมว่าเครียดดิ
ครับ ครับ อืม
เครียดนะเพื่อนเราโคตรเครียดเลย
ครับ
แล้วเราแม่งก็ไม่มีรายการต่อยแล้วเราทำอะไรไม่เป็น
อืม
ใช่
นอกจากขายาอะไรเมื่อก่อนเนี่ยเออเราทำอะไรไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ
คือแล้วตอนนั้นตอนนั้นก็ยิ่งทำให้แม่เสียใจค่ะอันนี้ถ้าแบบถ้าพูดถึงครอบครัวแล้วทำให้รู้สึกสะเทือนใจในตรงนี้หนูต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า
ไม่เหลือเลยอ่ะ
อืม
แม่รักมากแล้วแม่แบบไม่คิดว่าลูกอ่ะจะมาเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
แม่ก็แบบผิดหวังอะค่ะเสียใจจนแบบว่า แม่บอกแล้วใช่ไหมว่า เหมือนกับให้เลือกดีๆให้แบบ
ครับผม
ผู้ชายอ่ะถ้าแบบถ้าจะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะชีวิตเราต้องดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เยอะ
แล้วคือหนูก็แบบปฏิเสธความหวังดีของแม่
<coughs>
อืม
ก็ปิดกั้นครอบครัวเลยแล้วก็ดึงเขาอะค่ะคือแบบเดี๋ยวหนูจะกลับมาหาแม่ในวันที่หนูดีขึ้น
โอ้โฮ พูดกับแม่เราอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ใช่
นะ ทิ้งท้าย
แม่ก็เสียใจแบบเสียใจมากพี่น้องเสียใจทุกคนเลย
ครับผม
เพื่อนเพื่อนเขาแบบ
แต่หนูไม่เคยไม่เคย
เพราะเขาเสียใจมองว่าเราเนี่ยมีชีวิตแบบเนี้ย
ไปเลือกอืม
ก็เพราะว่าผู้ชาย
ดื้อ
ใช่ใช่ใช่
คนนี้
ดื้อแล้วก็แบบ
<clears throat> ยังจะเอาเขาอยู่อีกเหรอ
ใช่
ยังจะเลือกที่จะจับมือเขาไป
ใช่ค่ะ
ออกจากบ้านไปอีกเหรอลูก
ใช่
อะไร
ใช่
ใช่
อย่าง
ค่ะใช่
ใช่
งี้ถูกไหม?
ใช่ค่ะ
อื
ใช่แล้วก็คือ
ม
แต่ถ้าเป็นความคิดของเรานะตอนนั้นนะเพื่อนผมมองว่าผมกลับไปส่งเขานะ
อืม
ผมกลับไปส่งเขาที่บ้านนะ
ครับ
แต่ผมแบบ ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ใช่ไม่รักนะแต่ผมอยากเห็นคนที่ผมรักอะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ครับ เหมือนเอ็มก็คิดรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเป็นเพราะเราอะเนี่ยทำให้ชีวิตเขาแม่งต้องมาต้องมาแบบ
ใช่ผมผมผมโทษตัวเองตลอดเพื่อน
ใช่
ใช่
ว่าลำบากแบบนี้
ลำบากเพราะผม
เพราะฉะนั้นเอาเขากลับไปส่งดีกว่า
ใช่ครับผมขับรถไปเนี่ยผมร้องไห้ตลอดนะ
ครับเพื่อน
คือแบบผม พอถ้าถ้าผมเห็น แฟนแฟนผมเนี่ยได้เจอคนที่ดี มีความรักที่ดี มีคนที่ดูแลเขาได้เนี่ยผมมายินดีและมีความสุขมากณตอนนั้น
มีความสุขมากกว่าณตอนนี้เออณตอนนั้นถูกไหมอืม
ถูกต้อง ถูกต้องเขาไม่ไปเขาไม่ยอมเขาลงพอลงรถปุ๊บเขาบอกว่าพี่ทำไมใจอ่อนไอ้แบบ ใจใจนิดเดียวเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละคือแบบ
ใจเสาะจังอืม
ใจร้ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
สู้ดิวะเออ
เออ
แบบทำไมถึงไม่เห็น ไม่เห็นความรักของหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่จะทิ้งหนูไว้แบบนี้หรอ
หดหดละเออใช่ อืม
พี่โคตรเห็นแก่ตัวเลยอ่ะแบบโอ้โหหนูบอกเนี่ยหนูทำทุกอย่างเพื่อที่ให้พี่รู้ว่าหนูอ่ะอยู่กับพี่ได้นะ
เออเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราต้องดีขึ้นดิแล้วแบบพี่เอามาทิ้งหนูไว้ตรงเนี้ยถ้าไปก็ไปเลยไม่ต้องกลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมใช่
ม
ใช่
สู้อีกสักตั้งสิว่าอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยเยอะ
คือมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เราแบบ ถ้า หนูไม่มีสติอะค่ะคงไม่ได้มานั่งคุยกับพี่โค้ชตรงนี้นะที่หนูเป็นซึมเศร้าด้วยแล้วคือหนูแตกสลายมากในเรื่องของโอ้โหล้มเหลวหมดเลยอะ
มันหนักกว่าคนปกติที่โดนปัญหานะถ้า
ครับ ใช่
ใช่
คนเป็นซึมเศร้าแล้วมาเจอเรื่องอย่างนี้มันยิ่งดิ่งก็
เจออีกใช่
ใช่
ลงไป
ใช่
ค่ะ
อีกนะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วแบบหนูกอดชุดทำงานร้องไห้ทุกวันทุกวันทุกวันข้าวก็ไม่กินจนแบบเนี่ยเห็นหนูว่าแย่ลงแย่ลงแล้วแบบ
ครับ
เฮ้ย ในเมื่อเราแม่งไม่มีค่าอะไรปะ โดดเถอะ
ชั้นสิบเอ็ดเพื่อน
ใช่ค่ะ
โดดเถอะในที่นี้คือ
ใช่ ก็คือไปเลยอะ
โดนตัวตายให้ฆ่าตัว
ขึ้นไปฆ่าตัวกัน
ห้องเราอยู่ชั้นสิบเอ็ด แล้วก็คือเป็นระเบียงที่มันพร้อมที่จะแบบปิดได้ ตลอดเวลาแล้วซึ่งหนูตอนนั้นหนูคอยตามแล้วนะ เพราะหนูแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะหนูไม่ได้คิดว่าแบบ จะไปต่อแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวแล้วจริงๆ
อืม
คือคนที่พูดว่าป่ะเราไปโดดเถอะนั่นคือเอ็ม
ใช่ค่ะ
พูดกับจ๋า
ใช่แล้วหนูก็เขาก็จับมือเดินเดินเดินไปด้วยเดินไปจนเดินอยู่ตรงยืนอยู่ตรงระเบียงค่ะเนี่ยระเบียงแล้วก็ชั้นสิบเอ็ดแล้วก็มันจะเป็นป่าเป็นอะไรหมดแล้วหนูมีแมว
และซึ่งตอนนั้นจ๋าก็คือดิ่งอยู่แล้ว คือเราไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นแล้วด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
หุ้ย
ใช่ นี่เรื่องจริงเลยค่ะเรื่องจริงจริงๆเลยแล้วแบบหนูไม่รู้จะข้ามปัญหานี้ไปได้ยังไงเงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีข้าวก็ไม่มีกินแล้วมีแมวอยู่ตัวนึงที่เป็นลูกแมวที่เรากำลังเลี้ยงอยู่แล้วเขากำลังจะต้องกินข้าวอย่างเงี้ย
อืม คือมันตันไปหมดมืดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้น
หนูเชื่อเลยว่าคนที่มีปัญหานะคะที่แบบมีมีห้วงเวลาเนี้ยหนูเข้าใจเลยอะว่าเขาแบบ
ครับ
มันมืดไปหมดอะมันไม่มีทางออกมันไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วมันเหลือทางเดียวที่แบบจะหนีความทุกข์ได้คือตายซะ
อ่ะแล้วพอเราสองคนจูงมือกันไปยืนตรงระเบียงแล้วตรงนั้นแล้วมันยังไงต่ออะในใน
แมวร้อง
แมวครับแมวร้อง
เคิลค่ะไมเคิลร้องเมียวแล้วคือ
เคลื่อนร้อง <clears throat> ร้องเมี้ยว
หนูก็หันไปแล้วแบบมันนั่งอยู่แบบแล้วมันแง้
หันไป นั่งอยู่กลางห้องครับ
ว คือเหมือนฉีกยิ้มให้เราแมวร้องแง้วลูกแมวอ่ะหนูก็บอกเฮ้ย
อืม
ไม่เอาพี่เอ็ม
เฮ้ย
อืม
ใช่แล้วใครจะเลี้ยงเคิล
คือตอนนั้นน่ะมันเหมือนเราอยู่ในภวังค์กันแล้วสองคน
ใช่
ใช่ครับ
น่ะใช่ไหมคือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อีกนิดเดียวค่ะ
โดนสะกดจิตแล้ว
<clears throat>
อีกนิดเดียวคือไปเลย
คือคือ อ่าจิตต้องต้องบอกคือเป้าหมายคือข้างล่างแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่
แต่พอมีเสียงเจ้าเคิลมาเงี้ยว
ขึ้นมาใช่
มันเหมือนเรา มีคนแบบให้ปลุกอ่า
<clears throat> หยุดมีสติเลยครับ
ใช่
ปลุกมาให้แบบหลุดจากในภวังค์ที่เราอยู่ถูก
ใช่
ใช่ใช่
ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
หนูสะบัดมือเลยบอกไปคนเดียวเลย
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
หนูบอกเฮ้ย
นี่ฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่คิดเลยแบบไปอยากไปคนเดียวเลยไม่เอาแล้วใครจะดูขึ้นนี่คือเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
กำลังจะบอกเลยว่า <laughs> กำลังจะไปหันไปหาเพื่อนเลยว่าเนี่ยในในวันนั้นภาพเหตุการณ์พอมันมันมันมาเล่าแล้วมันเข้ามาในความทรงจำ
ครับ ใช่
เอ็มได้ได้เห็นไหมตากล้องได้เห็นน้ำตาน้ำตาลูกชายอีกแล้วนะในวันที่เขารู้สึกว่าเอ้ยแม่งเกือบผิดพลาดในชีวิตถูกปะ
อา อา ใช่ ๆ
ไม่งั้นไม่ได้มานั่งกันสองคนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่
พอพอไล่พอไล่
คือ ผม ผมก็ถอยหลังเลย
เอ้าไม่ไปอ่ะ
<chuckles> ไม่ ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เออ
ไม่มีเพื่อนเหรอ
เขาก็ด่าผมอีก
เออ
เขาด่าผมแบบว่า
พี่คิดอะไรเนี่ย
เออ พี่คิดอะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
เรายังมีแบบมือเว้ยเรายังมีอวัยวะครบเว้ยพี่เอ็มอีกรอบนึงอีกรอบนึง
เรามีมือ สู้อีกเออสู้อีกสัก
เออ
หนูอุ้มเคิลเลยแล้วก็นั่งกันโซฟาก็กอดกันร้องไห้บอก
ตั้งสิวะพี่ อืม
ไม่คิดอะไรแบบนี้แล้วนะไม่เอาแล้วคือหนูแบบรู้สึกตัวแบบ
ครับ
โหหนูแบบโกรธตัวเองมากเลยเดินเข้าไปแบบอีกนิดเดียวแล้วค่ะใช่
อืม นิดเดียวเองนะถ้าไม่มีเจ้าเคิลน่ะเผลอๆก็
เออ ไม่ตาย
เรียบร้อย
คือว่า
ครับ น่าจะตายแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นอีกทีคือข้างล่างแล้ว
ใช่
ใช่ครับใช่
โอ้โห
แล้วคือมานั่งกันตั้งสติกันแล้วก็กอดกันแบบ
อืมก็สู้วะ
ก็ขอบคุณขอบคุณสวรรค์นะคะตอนนั้นคือหนูยังไม่เป็นคริสเตียน
ครับ
สายโทรศัพท์จากเพื่อนอะโทรมาแบบเอ็มอยู่ไหนหลังจากที่เรากำลังจะโดดตึกแล้ว
อืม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 
ผมมีอะไร
ต่อเนื่องเลยไหมเหตุการณ์ต่อเนื่องเลย
ใช่ค่ะคือนั่งนั่งกันแบบกินน้ำกินอะไรกันให้แบบให้ดีขึ้นแล้วก็
ต่อเรื่องเลยต่อคืนนั้นเลย
อืม
มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นสายที่แบบเอ็มอยู่ไหนผมมามีรายการชกมวยเอ็มมาเป็นโค้ชให้หน่อยมาเป็นเทรนเนอร์ให้ผมหน่อยมาล่อเป้าให้หน่อย
เฮ้ย
มาช่วยลงนวมให้หน่อย อะไรเงี้ย
ใช่
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไร
เลย
ไม่มีเลย
ใช่
ติดต่อมาเลย
ไม่มีไม่มี
ใช่
ไม่มี
เฮ้ย
เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย เออว่ะ หวังว่าถ้าไปเนี่ย ก็คือได้
ได้เงิน
ได้เงิน เงินวันละ สองสามร้อย ได้กิน
อืม
ใช่
ได้ใช้ อะไรเงี้ยแบบ
มาอยู่กับผมก่อนเดี๋ยวผมชกเสร็จแล้วค่อยค่อยกลับกันประมาณทำร่างกายสองสามเดือน
แต่ เออแต่ทีเนี้ย เราไม่มีเงินที่จะไปหาเขา
โอ้
ใช่
โหจากชลบุรีกับปลายสายเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
ใช่ ใช่ อุทัย
ใช่ค่ะ
อุทัยโอ้โหซึ่งคือว่า
ใช่ คนละโยชน์เลยใช่
คนละโยชน์เลย
เราก็เลยรู้สึกว่า
รถก็ไม่มี
เออใช่
ตอนนั้นยังมีรถ
ยังมี
อ๋อตอน
อยู่
รถอยู่
นั้นมีรถอยู่อืม
ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้โดนยึดค่ะ
เราก็บอกว่าเพื่อนผมไม่มีเงิน ผมไม่มีตังค์ แล้วมันก็โอนตังค์มาให้ สามพัน
อืม
อืม
ค่าน้ำมัน
ครับ
ก็ไปกันเลย
ก็ทีนี้ก็เก็บเลยเก็บของไปวะสู้เอาดับหน้าเลย
ใช่ไปเช้ากันที่อุทัยแล้วก็แบบนั่งคุยกันหนูอ่ะมาเสื้อผ้าชุดเดียว
อืม
ซึ่งความตั้งใจของหนูคือหนูจะกลับไปหางานทำแล้วให้พี่เอ็มมาอยู่กับเพื่อนไปก่อน
ครับ กะว่าไปส่งพี่เอ็ม
ใช่
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวกลับมา
ใช่แล้วอาทิตย์หนึ่งเราจะกลับมาหาเขาอะไรเงี้ยแล้วหนู
ใช่
อืม
จะกลับไปทำงานเพื่อที่จะหารายได้
อืม ครับ
แต่มันมีคำพูดนึงอะค่ะที่พี่เขาพูดกับหนูมาบอกว่าวันที่เขาประสบความสำเร็จนะนะวันเนี้ยพี่อะมีเมียพี่กับลูกพี่
อยู่เคียงข้าง
ใช่จ๋าคิดว่าถ้าจ๋าทิ้งมันไว้ตรงเนี้ยแล้วจ๋ากลับไปอ่ะมันจะอยู่ไหมพี่เอาหัวเป็นประกันเลยว่าเดี๋ยวมันก็ไป
คนที่พูดกับเราคือปลายสายที่ชวน
ใช่
ใช่ค่ะ
เอ็มไปไปไปเป็นเทรนเนอร์ถูกไหม
ใช่ ใช่
ใช่
โอ้ย
แล้วพี่ก็ไม่ได้มีอะไรเลยพี่แบบพากันไปลำบากมากแล้วก็คือเหมือนเมียเนี่ยอยู่เคียงข้างตลอดไม่เคยไปไหนแล้วไปบอกโอ้พี่เอ็มจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยังยัง
อืมเราก็หันไปถามแย่แย่ยังยังยังแย่อยู่
ใช่ ใช่บอกเดี๋ยวหนูกลับมาอะไรเงี้ยเขาก็นั่งซึมๆบอกโอเคนั้นเดี๋ยวอยู่ด้วยแล้วกัน
อืม
ซึ่งหนูมีเสื้อผ้าชุดเดียว
เออก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราก็กลับมาไงเออ
ใช่ สุดท้ายแล้วก็อยู่กับเขายาวเลยค่ะสามเดือน
โอ้โ
สาม
ไป
ห
เดือน
ตัดผักบุ้งกำละบาทลงนา
ช่วงที่อยู่กับเขา
ใช่
ใช่
คือหนูหนูหนูรู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าหนูว่าขออ่าพี่เขา
โดยการที่หารายได้เนี่ยนะ
support หนูมาเยอะเยอะมากแล้วจนหนูรู้สึกว่าหนูเกรงใจแล้ว
ให้ support เรา แบบ พันสองพันอย่างเงี้ยเพื่อนจะให้ตลอด
อืม
หนูก็มีหน้าที่ทำกับข้าวให้นักมวยแล้วก็ทำงานบ้านช่วยเขาอะไรที่ทำให้เขาแบ่งเบา
จ๋าทำกับข้าว แบ่งเบาได้
อืม
ให้มันหายเหนื่อยได้หนูทำทุกอย่างจนแบบว่าหนูรู้สึกรู้สึกแย่แล้วอ่ะเหมือนแบบเราเอาเงินเข้ามาเยอะแล้วอ่ะเราเราจะทำอะไรได้บ้างวะ
ครับ อืม
เพื่อที่จะมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
เราก็จะแบบไม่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 ขอมันอะพยายามมันจะไม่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 เอา
ไม่ไปรบกวน
ไม่ไป
เขาอะ
เขาใช่
รบกวนเขา
เออ
ค่ะจะทำใช่
เกรงใจ
เกรงใจ
อะไรที่เราหามาได้เลี้ยงเราได้
เออ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเราเราเราพยายามอยู่
แล้วทีนี้จังหวะ แม่ข้างบ้านอะ
จังหวะ ใช่
แกแบบว่าเฮ้ยนี่หนู
ไปตัดหญ้ากันไหมไปตัดผักบุ้งกันไหม
ตัดผักบุ้งไหม อ่าผมอะผมตัดหญ้าให้งัวไอ้เป็นยาป้องหญ้าป้องขนาดนี้ครับ
อ่าครับ
อ่าคล้ายๆอ้อยอะนั่นแหละผมผมตัดนั้นได้วันละสองร้อย
ครับ อืม
จ๋าตัดผักบุ้งกำละบาท
ใช่
กำระบาด
ใช่
ใช่ผมก็โอเคเฮ้ยได้เว้ยจะได้ไม่ต้องไปขอเขาอะไรเงี้ย
เออ
แรกๆมันมันตื่นเต้นนะแต่พอหลังๆไปแล้วมันลงไปในโคลนแล้วเฮ้ยเรารู้สึกภาพจำเก่าๆมันก็กลับเข้ามาแล้วแบบโหชีวิตอะไรวะเนี่ยแบบก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ทำไมมัน
เราจะได้มีเงิน อืม
อืม
ลำบากอย่างนี้แล้วนี่ก็แบบ
แล้วเขาก็ผมก็หันไปเห็นน่ะคือเราเราก็ตัดอะผมก็ก้มตัดตัดแล้วผมหันไปเห็นเขาร้องไห้แล้วเขาก็บอกว่าพี่สู้นะบอกกับเราแต่เขาตัวเองอะร้องไห้
อ่า อืม อืม แต่ตัวเองอะร้องไห้อยู่
ใช่คือแบบพี่สู้นะ
ใช่
อาชีพสุจริตอะมันเหนื่อย
อืม
แต่มันอยู่ได้พี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เออ
เสร็จท้ายนี่ได้แปดสิบบาทผมได้สองร้อยส่วนไอ้เคิลไม่มีอาหาร
ใช่
สองร้อยสามสิบหกบาท
คือทำทำยังไง
หมดเลย
ให้เจ้าเคิล
ก็ได้ใช่ค่ะทำทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าให้เราไม่รบกวนพี่
ให้เคิลหมดเลย ผมก็ไม่มีตังค์ ให้มันน้อยที่สุดอะ
ใช่ค่ะใช่
ให้น้อยที่สุดอืม
ใช่
หนูเป็นคนอย่างนี้หนูแบบถ้าไม่สุดแล้วหนูจะไม่ขอร้องใครเลย
ผมก็ไปปักปลาปักเบ็ดอะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็ปักเบ็ดขายอะไปเอาปลาไปปักปลา
อืม เออ
ได้ปลาช่อนมาหาปูอะไรเงี้ยผมก็ไปตามทุ่งนาเพื่อน
หาปู ใช่
อะฮะ
แล้วเราก็โชคดีตรงที่ว่าหนูเองหนูเป็นคนที่คิดบวกอยู่แล้วหนู
ก็ไปเอาไปขายตามตลาด
ครับ
อุ้ยเราไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเจ็บปวด
อืม
จริงๆหนูทุกข์หนู
ลึก ๆ ในใจเราอะแต่เราไม่
ใช่ค่ะหนูเสียใจ
ไม่อยากจะพูดให้พี่เอ็
ใช่ค่ะ
ใช่
มรู้
ใช่ใช่
คือแบบโอ้ยแล้วมันพอพอเราอยู่ตรงจุดนั้นนะเพื่อนมันแย่แล้วนะเว้ย
ครับ
มันโดนเพื่อนเขาอีกอะแบบเพื่อนเขาแบบเราปลายสายอะคือเขาคุยกันเขาโทรมาเพื่อนเขาโทรมาหา
ค่ะ
ผมว่าอ่าเขานอนอยู่บนเตียงผมก็นอนอยู่ข้างล่างเพื่อนของ
เพื่อนของน้องจ๋าใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
พี่จ๋าแล้วเขาก็แบบคุยกันเราอะแกล้งหลับเราไม่ได้เราไม่ได้หลับผมได้ยิน
อืม
อ่าพี่จ๋าเหมือนประมาณว่า มึงกูบอกแล้วนะไปเอาทำไมเนี่ยอาชญากรหมายเลขหนึ่งภาคกลางเลยนะ
อื้อฮื
เราแล้วคิดแบบ
อ
เนี่ยก็คุณไม่ให้โอกาสผมไงในเนี่ยเมื่อในเมื่อผมเนี่ยทำความดีเป็นคนดีแล้วเนี่ยทำไมมันยากจังวะอยากจะหันกลับไปคุยกับเขานะแต่คือแบบเราก็นอนฟังต่อ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วทีเนี้ยพี่จ๋าก็เลยพูดแบบ แล้วมึงจะให้กูทำไงถ้ากูคิดว่ากูเลือกเขาแล้วชีวิตกูเป็นอย่างเงี้ยกูก็ไม่เลือกแต่แรกแล้วมึงจะให้กูปล่อยเขาไปยังไง
เพื่อนอะ
อืม
มันก็
มันก็อยากให้แต่สิ่งดีๆกันนะเพื่อน
ใช่
ก็เป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องใช่ค่ะคือเพื่อนที่จะรักเพื่อนใช่ค่ะใช่บอกอย่า
ที่เพื่อนที่จะห่วงเพื่อน อยากจะดึงเพื่อนให้แบบว่า กลับมาให้มันดีขึ้น
อย่าโกรธเขานะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารักเรา
ครับ
ก็บอกกับพี่เอ็มตลอดอย่างเงี้ย
ครับ ที่ผมมาเจอเพื่อนน่ะ ก็คือมองว่าเพื่อนก็คือว่า อุ๊ย ก็สู้ชีวิตแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แต่พอมาเล่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คือว่า โอ้โฮ
โคตรยิ่งกว่านั้นเพื่อนยังไม่เท่าไหร่
อัน
สุดยอดอะ
นะเพื่อน
นี้อันนี้ยังแค่ก๊อกสองนะคะ
นิดเดียว
พอเราผ่านเรื่องราวของของการซ้อมมวยอะไรไปเสร็จปุ๊บ
เนี่ย ที่ตรงนั้นน่ะเสร็จอะ
เราถูกเปลี่ยนที่
ครับ
เราเปลี่ยนที่มี
ที่จะต้องต้องออกจากที่นั่น
ต้องออกจากบ้านนั้นอีกเออจากอุทัยก็
จากอุทัย
ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน
ไม่รู้จะไปไหนต่อเพื่อน
เพราะอะไรอะ ทำไมเขายกเลิก?
โดนยึดคอนโดไปแล้ว
ก็คือโดนตอนนั้นอะโดนยึดยึดคอนโดไปแล้วเนาะ
ไม่มีที่อยู่แล้ว เสื้อผ้าหนูทุกสิ่งทุกอย่างคือหายไปหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
เพราะเราไม่ได้กลับไปตรงนั้นอีกเลยอืม
เราไม่ได้กลับเลยอ่าแล้วก็ทีเนี้ยจากตรงนั้นอ่ะเราเขาซ้อมเสร็จอะไรเสร็จหมดแล้ว
ครับ
เราก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
บ้านเบิร์นโดนยึดอะไรโดนยึดหมดแล้วเราก็ถามเขาเหลืออยู่ห้าร้อยกว่าบาท
มีเงินอยู่ มีเงินอยู่ห้าร้อยจากที่เราแบบทำงานกันนะเนาะเหลืออยู่ห้าร้อย
เออๆ
ก็มันจะต้องแยกย้ายกันแล้วค่ะนะตอนนั้นน่ะเพราะว่ามันไม่มีงานแล้ว
มันต้องแยกย้ายกันน่ะ เออ
อ๋อ คือตรงนั้นมัน มัน มัน มันเหมือนมันจบ
เขาชกไปแล้วอะไร
ใช่ค่ะ
แล้ว
อย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยอย่างที่ผมเล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
ว่าจะเอายังไงดีว่าชีวิตอ่ะ
เออ
ใช่
คือไม่รู้จะไปทางไหนแล้วไงเพื่อน
ครับ
เพราะว่ามันมันผ่านนะคะอุทัยลพบุรีสระบุรีเขาก็เลยเข้าบ้านเลยแล้วบอก
ถ้าเกิด ขอ
ขอเวลา
ตอนนั้นบ้านจ๋าอยู่ที่
เวลา
สามเดือนสระบุรีค่ะ
บ้านจ๋าอยู่ที่
สระบุรี
สระบุรี
ใช่ค่ะ
ขอเวลาสามเดือน
ไปจอดอยู่กลางซอยแล้วบอกขอเวลาสามเดือนแล้วเดี๋ยวขอเล่ขอเล่มบัญชีไว้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาโอนเงินมาให้เดี๋ยวพี่ไปทำงานหนูก็รู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรหนูบอกว่า
เดี๋ยวมา
พี่เอ็มจากตายซะดีกว่าถ้าอย่ามาจากกันแบบหนูต้องไปเยี่ยมพี่แบบนี้เลยหนูรู้นะว่าพี่จะทำ
ลูกกรงกั้นเลยอะไรเงี้ย
อืม
อะไรอ่ะพี่แม่งตุ๊ดว่ะคือแบบโหวันนั้นหนูพังพูอะไรออกมาแบบเยอะมากอ่ะแม่งไม่ลูกผู้ชายเลยเนี่ยหนูว่าลูกผู้ชายซะกว่าอีกหนูลุยทุกสิ่งหนูทำทุกอย่างเพื่อให้พี่เห็นว่าเฮ้ยหนูก็อยู่ได้นะเนี่ยหนูอยู่ได้ตลอดช่วงเวลาที่หนูไปลำบากกับพี่หนูไม่เคยบ่นว่าหนูเหนื่อยหรือว่าหนูอยากกลับบ้านหนูทรมานหนูอะไรหนูไม่เคยพูดเลยมีแต่พี่เองพี่จะปล่อยมือหนูอ่ะพี่ไปแล้วพี่ไม่ต้องกลับมาเลยนะ
อืม เออ เออ นี้ก็ไม่ได้
ไม่ไม่ไป
ไม่ได้จากกัน
ไม่ไปครับ
ใช่
ก็ไปด้วยกันต่อ
ผมก็ไปแล้วไม่รู้จะไปไหนคือ
ใช่เขาก็บอก
อืม
ขับรถไปเนี่ย ก็เบลอเลยเพื่อนคือร้องนี่ก็กินน้ำม่าร้องไห้
เติมแก๊ส
เติมแก๊สมาสามร้อยสองร้อยอ่ะเหลือไม่
เติมแก๊สไปเหลือเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบบาท
โอ้
เออ
ค่าทางด่วนอีก
โหจากห้าร้อยนะเติมนู่นเติมนี่
ใช่
ใช่
เหลือร้อยกว่าบาทอีก
ใช่
ใช่แล้วคือจะทำยังไงค่าทางด่วน
ก็ค่าทางด่วนแล้วก็หิวไปซื้อมาม่ามากินแล้วหนูก็
อืม
แล้วก็ร้องไห้
กินมาม่า
เออ
บนรถอะเพื่อน
ครับ
แบบทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้วะเนี่ยอะไรคือสาธยายนะ
อืม
ผมก็เครียดเลยทีนี้ขับขึ้นบาริเออร์เลยเพื่อน เออเกือบร่วงอ่ะเกือบเรื่องเกือบเกือบร่วงอ่ะเกือบร่วงร่วงทั้งด่วนอ่ะ
อืม อ่าคือคือคือเราก็ฟังเขาไปด้วยสงสารเขาด้วยในหัวก็คิดไปด้วย
คือแบบ เราสงสารเขา เออ ก็คิดอะคือแบบทำไมกูต้องพาพาเขามาลำบากอะไรคือมันมันโอ้โหมันเยอะมากอะสุดท้ายไปถึงที่จังหวัดระยอง
อืม อ่า
เราไปอยู่ตรง
ขับไปโดยไม่มีเป้าหมายนะ
ใช่ไปอยู่ตรงริมทะเล
ไม่มีเป้าหมาย
อืม
คือทะเลอ่ะเป็นที่ที่หนูอ่ะอยู่แล้วหนูจะมีความคิดอะไรที่แบบได้อะไรใหม่ๆเยอะมากคือหนูจะเป็นคนแบบนี้
ครับ
อืม
ถ้าหนูเครียดๆแล้วหนูจะไปนั่งอยู่ริมทะเลสักพักนึงหนูก็จะไปต่อได้หนูบอกพี่เอ็มไปทะเลก่อนก็ไปเช้าที่ทะเล
อืม
แล้ววันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรยังไง
เราเจอทะเลแล้วเราเรารู้สึกดีทำให้เรารู้สึกดีเราเราอาจจะคิดอะไรออก
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่
ใช่
ก็เลยไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเล
ใช่
ใช่
ก็คืออันนี้ภาษาแบบว่าที่พูด
ใช่
อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะไปนั่งแบบโง่ๆเลยโง่จริงๆเลยไม่รู้จะไปไหนอะไรยังไงแล้ว
เออมันเรื่องจริงไหม อืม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  ครับผมครับผม
เสร็จแล้วก็เขาก็โทรโทรหาแฟนเก่า
อืม
ตัดสินใจ
อืม
โทรหาแฟนเก่า
ขอบ้านเขาอยู่เพื่อนเอ้ย
ใช่
อยู่บ้านแฟนเก่าอ่ะ
โทรหาแฟนเก่าเพื่อที่จะ
ใช่
ขอเข้าไปอยู่ในบ้านค่ะบ้านที่เขาไม่ได้อยู่เป็นบ้านที่หนูอยู่มาก่อน
ขอบ้านอยู่
อืม
ก็
ก็
ก็แสดงว่าขอโทษทีนะแสดงว่าแฟนเก่าของจ๋าก็คือมีฐานะ
ไป ใช่
ก็คือเราจากกันด้วยดีหนูจากกันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้วก็คือจากกันด้วยดี
ระดับ อื ม ครับ
เขาก็บอกเขาพูด
ค่ะ
อืม
ว่าโอ้โหแย่ขนาดนี้ทำไมไม่โทร
แต่เขาติดตามดูหนูตลอด
ถามว่าเพื่อนใครจะไปโทรหาแล้วเอาเมียเขามา
อืม อ่าฮะความที่
เฮ้ยพูดอย่างนี้เหมือนไปแย่งเมีย
ชีวิต ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเอาเมียเขามาคือ
เออ
ใช่
ใช่หมายถึงว่าเขาเลิก
เขาเลิกกันแล้วแต่อย่าง
ใช่ค่ะ
กันแล้ว
ว่าเนอะความศักดิ์ศรีของเราเราก็ต้องมองว่า
ใช่
ใช่
เขาเขาถึงเขาจะเลิกแล้วเขาก็เคยเป็นอดีตใช่ไหมเราก็ต้องมองว่า
ใช่แล้วใครใครจะไปไปไปรบกวนเขา
ใช่
อ่าแล้วความที่ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเราก็อ่าบางทีเราก็มีใช่ไหม
อ่ะใช่ไหมเขาก็แบบ เออ เขาบอก เนี่ยโอ้โหแย่ชีวิตแย่ขนาดนี้ทำไมไม่โทรหาผมทำไมไม่บอกผม
อืม
อืม
น้ำมันหมดหน้าบ้านเขาอีกอะน้ำมันหมดหน้ารถไอ้
เขาเขาอยู่จังหวัดอะไร
อยู่ระยอง
ระยอง
อยู่อยู่ระยองพอดีเลย
เออก็คือแบบ
ใช่
อืม
ไปหมดตรงนั้นน่ะเขาโทรหาเขาให้เขาเอาน้ำมันไม่ให้อีก
อืม
ให้ตังค์ไว้อีกสามพันแล้วก็ให้กุญแจ
อืม
มาซ่อมบ้าน
บ้านไว้มาซ่อมบ้านซ่อมอะไรให้เรา
ให้
อืม
แล้วก็ได้คุยกับ
แล้วก็ผมก็อยู่อะนะเพื่อนคิดดูเลย
ครับ
พี่เอ็มบอกฝากดูด้วยอะไรเงี้ยแบบเหมือนโอ้โหหนูรู้สึก
เออ
ในความที่เราโชคร้ายค่ะมันยังมี
มันก็จะมีความโชคดีเบื้องนั้นนะ
มุมเล็กๆที่ยังมีคนที่ยังไม่รังเกียจเรานะก็คือเขายัง
อืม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 
ยังเข้าใจในสิ่งที่ โหเรากำลังต่อสู้อยู่แล้วเขาก็ไม่เคยมาอะไรนะคะก็ให้เราอยู่บ้านหลังนั้น
ครับผม ครับผม
ก็ยังไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีอะไรอีกจนเจอเจ๊ตาค่ะ
อืม
ซึ่งเจ๊ตาเขา
ร้านเป็นร้าน
เป็น คนทำอะไร
ร้านขายส้มตำ
อืม
หนูอะหนูหนูเป็นลูกค้าเขาเมื่อตั้งแต่สมัยแบบเป็นครู
แม่นี่เป็นลูกค้าเขา
ครับ
เป็นเซลล์ก็คือจะไปกินอยู่ร้านนี้ตลอดแล้วเขาภาพที่เขาเห็นเราก็คือ มันดีมากอะค่ะพี่โค้กมันดีมากเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเป็นเด็กเป็นน้องที่แบบ perfect ทุกอย่างแต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราพาพี่เอ็มอะขี่ฟีโน่
อืม
<laughs> แล้วสภาพก็แบบมอมแมมมากเลยเขาก็
อ่า
ใช่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็เลยมานั่งถามว่ามันเป็นอะไรเหรอแล้วนี่เป็นใครอะไรหนูก็แนะนำว่าแฟนหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะคะเรารอรายการของ เอ็ม เอ็กซ์ พี่กบมันเป็นรายการสุดสวยมวยสยามหนูขอออกออกสื่อเลยนะคะ
เปิดอยู่เขาอยู่ ที่จังหวัด
ครับผม
ระยอง
ที่จังหวัดระยองแล้วหนูไม่มีค่ายมวยหนูไม่มีคนซ้อมหนูไม่มีใครทำอะไรให้เลยหนูซ้อมกันเอง
อืม
แล้วพี่กบศศิประภาเป็นคนแรกที่
ให้โอกาส
ดึงพี่เอ็มเข้ามาให้ชกมวยซึ่งหนูไม่เคยได้รับโอกาส
ครับ
จากที่ไหนเลยเพราะว่าพี่เอ็ม
อืม
พี่เอ็มเสียไปหมดแล้ว
ครับ
ไปชกมวยก็แพ้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครคือความไว้ใจอ่ะเขาไม่ไม่ได้มีแล้วอ่ะมันไม่มีให้ใครแบบ
อืม
อยากจะให้โอกาสแล้วแต่พี่กบเป็นคนบอกเอ็ม เข้ามากลับมาและเอ็มทำให้ดีนะแล้วก็ไปน็อกมวยของเขา
เออ ครับ อืมอ่าแล้วสุดท้ายก็ไป
ใช่ค่ะ
ไปชก
ก็
อยู่กับ
ชนะ
คืออยู่
พี่กบ
ใช่
บ้านหลังนั้น
คือบ้านหลังนั้นแหละครับ
อยู่บ้านหลังนั้นเงินไม่มีเงิน
แต่ไปต่อย
ครับ
ไม่มีไม่มีรายได้อะไรแล้ว
เจตา
เจตาเนี่ยนะคะร้านส้มตำเล็กๆร้านเนี้ยเป็นคนเอาข้าวมาแขวน
อืม
มาแขวนไว้ที่ต้นมะยม
เอาไว้ให้
โอ
เป็นคน้เอาเงินมา
ย
เอาเงิน
แขวนไว้แขวนไว้ที่ต้นมะยมคือหนูจำได้ดีเลยอ่ะแบบ
รูปยังอยู่เลยครับรูปก็มี
ใช่
รูปยัง
เหรอ
เขาแอบเอามาแขวนทุกวันแล้วก็
อยู่เลยครับ มีกาแฟ มีหมี่สีชมพู
อืมจำแม่นเลย
มี
ใช่
เห็ดเห็ดอ่าแกงเห็ด
แกงเห็ด
อืม
อ่าเอาไว้เพราะผมลดน้ำหนัก
เพราะว่าพี่เอ็มลดน้ำหนักหนูจะชอบกินหมี่
อ่าฮะ
เขา
สีชมพู
อืม
กินหมี่สีชมพู
ใช่
จ๋าก็เลยชอบ
แล้วก็ตัง
แก
มาตั้งแต่ตอนตอนนั้นเลย
ร้อย ใช่แล้วก็ตังร้อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทุกวัน
แกก็
ทุกวัน
ใช่
ทุกวัน
เหรอ
ใช่
ใช่
แกก็ไม่เคยมาอะไรเลยจนแบบ
ผมผมต่อยเสร็จแล้วก็ผมก็คิดว่าเออเฮ้ยเอาตังค์ไปจ่ายแกหน่อยอะไรเงี้ยแกก็ไม่เอา
เออ แล้วเพราะอะไรอ่ะทำไมแกมา support อะไรขนาดนั้นเพราะอะไรเ
ไม่รู้
แก
พราะเขาชอบถูกชะตาเหรอหรือไง
อ่ะเขาก็ น่าน่าจะอยู่กับจ๋าแล้วน่าจะถูกชะตากับจ๋าตั้ง
อืม
ใช่ค่ะใช่ก็คือจนทุกวันนี้ค่ะ
นานแล้วจนจนทุกวันนี้เลยเหมือน
จนทุกวันนี้ด้วย
จนทุกวันนี้ก็ที่ไปรับปริญญาจ๋าเนี่ย
โอ้ยเจ๊ตาครับสุดยอดนะขอบคุณมากนะเจ๊ตานะทำให้เพื่อนผมมานั่งจนถึงวันนี้อ่ะเขาก็
นะครับ ใช่ <chuckles>
ใช่
มีส่วนส่วนส่วน
ใช่
ใช่
ร่วม
ครับใช่
ค่ะ
ส่วนสำคัญนะอย่างหนึ่ง
ใช่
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 ในชีวิตนะที่ทำให้เราสองคน
คือหนูพูดเรื่องนี้แล้วหนูแบบอยากร้องไห้ทุกวันแหละแบบภาพมันขึ้นมาแล้วแบบ
อือฮึ
โหข้าวเม็ดเดียวที่เจตาให้หนูกินวันนั้นน่ะแล้วเพื่อที่จะให้พี่เอ็มมีแรงไปซ้อมมวยแล้วไปชกมวยคือเขาเหมือนกัน
อืม ครับผม
ครอบครัวนี้เหมือนกันแล้วแบบ
อืม
หนูไม่เคยลืมเขาเลย
อ่ะทีนี้จุดประกายความหวังมาแล้วชีวิตกลับมาจากการที่เรากลับมาชกมวย
กลับมากลับมา ใช่
ค่ะ
ใช่
กับเอ่อของ
เอ็มเอของพี่กบ
ของพี่กบ
ศศิประภายิมใช่
ศศิประภาใช่ไหมเป็นไงฮะเรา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 ต้องตั้งใจ
ใช่
ใช่ไหม
มันโอกาสมาแล้ว
เราต้อง comeback คือเพื่อนต้องคิดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
อ่าซ้อม
ต้องซ้อม
หนัก
ใช่
ให้ให้หนักแล้วกลับมาแล้วก็คือกลับมาถ่ายทอดสดมาต่อยถ่ายทอดสดที่ เอ็ม เอ็กซ์ อ่าที่
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy ตึกจี
ไฟที่สองที่กลับมาคือติดตลาดเลยแบบพี่เอ็ม
เอ็มเอ็มไฟที่สอง ติดตลาดเลยกลับมาชนะน็อกยกแรก
ชนะน็อก
โอ้โห
ใช่
เราก็มีรายการมาตลอด
ทีนี้เริ่มกลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เริ่ม
ครับฝีไม้ลายมือเริ่มกลับมาแล้วเอ็มคนตัวลาย
แล้วก็
กลับมาเริ่มมีไฟ
ยังอีกเจออีกรอบนึงอีกคนในวงการมวยก็ลือกันว่าพี่เอ็มมาค้ายาเสพติด
ครับผม ก็ยังจะมีอีกทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
มีมี
ยุ่งเกี่ยวอะไรให้เห็นเลยนะ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะ
ภาพเพิ่มก็ไม่มีออกมาให้เห็น
ใช่
ใช่ค่ะหนูโดนดองรายการกันไปอยู่พักนึงเลย
มันมาจากใครอ่ะใครโจมตีอ่ะ
ก็ มีพี่คนนึงโทรมาบอกว่าหนูไม่เอ่ยชื่อนะเขาเขารักพี่เอ็มมากแล้วเขาเป็นเพื่อนสนิทเราบอกเอ็มแม่งพูดแบบกูงงมากเลยอ่ะ
ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันจริงหรือเปล่าวะอะไรคือหนูก็นั่งฟังพี่เอ็มเปิดโฟนแล้วพี่เอ็มแบบมือสั่นโอ้โหมันทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม อืม
กูว่าแล้วทำไมกูถึงไม่มีรายการชกกูว่าแล้วทำไมกูถึงไม่มีรายการชก
อืม ครับ
แต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาพอรู้ความจริงว่าอ๋ออยู่ๆเราก็แบบหายไปจากรายการนี้เพราะว่าเขาเข้าใจเราผิด
อืม
แค่นั้นเองแล้วหนูก็หาหนทางที่จะไปสอนมวยที่ประเทศจีนกันแล้วหนูก็ได้ไปกัน
ครับ อือฮึ ก็ได้ไปด้วย
ใช่ได้ไปอยู่สองเดือนเนาะแล้วกลับมาเหมือนรอวีซ่าไอ้ระหว่างรอทำรอวีซ่าเนี่ยแหละค่ะก็คือเจอจุดเปลี่ยนชีวิตอีกรอบนึงแล้วทีนี้ก็คือมาเป็นเอ็มคนตัวลายวันนี้เลย
ครับ
เฮ้ยไปขายไส้อั่วหาตัวลายหัวลายอย่างงี้อายเขาเฮ้ยอายเด็กในบ้านอะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่งมาล้อเราอะไรอย่างงี้
อ่าฮะ
เฮ้ยมียาเสพติดเหรอนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยหนูก็พยายามใช้หูเนี่ยฟัง
อืม อ่าให้ได้ยินให้ได้ยินให้ได้เยอะที่สุด
จนจับใจความได้ ว่ากำลังอยู่ในอันตรายแล้วเหมือนกันนะหนูกับเขาตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกรอบโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยจริง
เออแล้วทำไงวะเนี่ยหาเอ้ยชีวิตนี้คือคืนนี้กูจะนอนไหนวะ
เนี่ย
เราอะถ้านอนตรงเนี้ยเรานอนได้แต่อย่างนี้ล่ะ
อืม อืม
ใช่ไหมตัวเรานอนเข่งเรายังนอนมาแล้วเลยใช่ป่ะเราก็แบบเอาวะโพส
อ่าครับ อืม
โพสเลยโพสโทรศัพท์โพสเฟซ
ครับ อืม
เฮ้ยชีวิตกูทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ยคืนนี้กูจะนอนไหนวะเนี่ย
นั้นก็เราไม่มีรถนะคะเราก็ยังขึ้นรถเมล์ไปหนูร้องไห้
ครับ อืม
หนูว่า เมื่อไหร่เส้นทางมันจะแบบมันจะจบลงสักทีมันกินข้าวได้แค่จานเดียวอ่ะหนูบอกพี่เอ็มกินเลยแล้วเพราะพี่เอ็มต้องสอนมวยหนูก็นั่งแบบแล้วน้ำตามันไหลของมันเองเขาเขาบอกว่าอย่าร้องอย่าร้องไห้เลยเดี๋ยวเราก็ดีขึ้นแล้วเขาก็พูดให้กำลังใจ
อืม